สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้น็อตยืนอยู่บนสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับบริเวณใกล้ๆกับราชภัฏพระนครนะครับเราก็จะเห็นว่าข้างหน้าก็จะเป็น สถานีวัดพระศรีมหาธาตุของรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับแล้วก็จะอยู่ข้างๆกับราชภัฏพระนครนะครับสำหรับใครที่เคยผ่านมาแถวนี้มาดูความคืบหน้ากันว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีวัดพระศรีมหาธาตุมีความคืบหน้าในการก่อสร้างไปมากเพียงใดแล้วนะครับเพราะว่า จะมีการเปิดใช้ในปี 65 นี้นะครับคาดว่านะแต่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ความคืบหน้าในการก่อสร้างใกล้จะเสร็จหรือยังตามไปดูกันเลยครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับก็จะมีทั้งหมด 32 สถานีนะครับตรงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุเป็นสถานีหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆของสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายถึงมีนบุรีนะครับเป็นหนึ่งใน 32 สถานีแล้วก็เป็นหนึ่งในระยะทาง 34.5 กิโลเมตรของรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูตรงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุเป็นสถานีหนึ่งที่สามารถเชื่อมต่อการเดินทางกับรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวโดยจะสร้างสถานีหรือชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีชมพูเป็นแบบด้านข้างนะครับเพราะว่าจะมีสถานีของรถไฟฟ้าสายสีเขียวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการก่อสร้างต่างๆก็จะเป็นแบบด้านข้างแล้วก็แยกเป็นอาคารออกมาอีกต่างหากนะครับเพราะว่าก็จะต้องสร้างเลี่ยงให้ต่ำลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียว ผมเข้าใจว่าเป็นเทคนิคที่วิศวกรออกแบบในการก่อสร้างแบบอาคารหรือแยกอาคารออกมาแล้วก็สร้างให้สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสูงเพียงแค่2ชั้นเพื่อเป็นการหลบหลีกสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่มีอยู่แล้วนะครับ เราจึงสังเกตเห็นได้ว่ารางรถไฟฟ้าสายสีชมพูจะลอดใต้สถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนั่นเองครับ ในบ่ายวันนี้สังเกตเห็นอากาศค่อนข้างดีก็เลยจะพาเพื่อนๆและก็ FC ทุกคนเดินรอบๆสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีวัดพระศรีมหาธาตุเพื่อดูความคืบหน้าในการก่อสร้างรอบๆสถานีเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีวัดพระศรีมหาธาตุจะเป็นการสร้างแบบด้านข้างหรือแยกแบบอาคารออกมาต่างหากจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าอาคารของรถไฟฟ้าสายสีเขียวและรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีจะแยกออกจากกัน แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงการใช้งานหรือว่าการมาใช้บริการที่สถานีทั้งรถไฟฟ้าสายสีเขียวและรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ เพราะว่ามีทางเชื่อมถึงกันได้อย่างสะดวก และคาดว่าการเดินทางต่อเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสองสายนี้จะมีความสะดวกรวดเร็วมาก สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีวัดพระศรีมหาธาตุตรงนี้ สามารถเชื่อมต่อไปยังสถานที่สำคัญย่านบางเขนได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร แล้วก็วัดพระศรีมหาธาตุหรือบริเวณใกล้เคียงที่สามารถติดต่อไปยัง ต่างที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น รวมทั้งต่อไปในอนาคตถ้าสร้างเสร็จแล้วก็จะเชื่อมต่อการเดินทางสู่รถไฟฟ้าสายสีเขียว ยิ่งกว่านั้นนะครับยังเป็นสถานีที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสถานีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร แล้วก็สถานีรามอินทรา 3 นะครับ เราจะเห็นว่ามีการเก็บรายละเอียดหรือว่าความเรียบร้อยของบริเวณใต้สถานีนะครับ เพราะว่าคาดว่าจะเร่งสร้างแล้วก็เร่งเก็บให้เสร็จ และก็ทันการใช้ตามที่ว่าคาดการไว้ก็คือใช้งานประมาณ ในปี 65 นี้ แต่ว่าอาจจะบางสถานีหรือเปล่า เราต้องมาคอยลุ้นกันว่าจะเป็นไปตามที่คาดหมายไว้หรือไม่ พยายามจะถ่ายให้เห็นหลายๆมุมของสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นสถานีหนึ่งที่มีความสำคัญ และเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามีการก่อสร้างคืบหน้าไปเยอะแล้ว เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะใช้ในปี 65 นี้เนี่ยเห็นไหมโครงหลังคาของสถานีก็มีการมุงหลังคาอะไรไว้แล้ว ส่วนสถานีแล้วก็ตรงข้างๆต่างๆก็จะมีการก่อสร้างไปด้วยกัน เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยแล้วก็เสร็จทันพร้อมใช้ในปี 65 ซึ่งจะทันหรือเปล่าก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีส่วนในการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูทุกคนนะครับ และเมื่อรถไฟฟ้าสายสีชมพูสร้างเสร็จทั้งสายจะเป็นอีกการเชื่อมโยงการเดินทางในกรุงเทพมหานครให้มีความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และฝากติดตามว่าครั้งหน้าน็อตจะพาไปเที่ยวที่ไหนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ